เสียงดนตรีกลองยาวเพราะๆจากกลองยาวรุ่นจิ๋ว ลูกพระธรรมหลวงวัดโพศรีธาตุ โดยจ่าแม็กนะครับร้านพงทาวินและยาคูน็อตนะครับ ยิ้มครับนางรำของกระผมยิ้ม
สวมพระพรเถิดพระเพียรมา พุงข้าพระสงฆ์นี้น้องเถิงตัวยไทยเจ้าผู้ใสเรื่องเรื่องเกิงกลางปวมเก้าล้นกระบอง สูปะเลิกเบิกดีที โอ สวัสดีว่าบังพอ เถิดประเกียรติสมัญญา หอมจองคงจากสีสีสถา
ขอบขอบพระคุณนะครับช่างภาพทุกๆท่านนะครับผู้ที่อยู่ตรงเวทีข้างหลังบอกว่าลบให้คอยแน่คอยแน่บ่เห็น
หลอดลวงปานห่วงแห่งนาภาสายแสงแย่งลงผู้อื่นนานาลุงเรื่องตัวลาบุญญายังเกสี
ตอนนี้เป็นชุดเทิดพระเกียรติพระพันปีหลวงนะครับซึ่งเป็นท่ารำในท่าที่สองครับ
แผ่นดินไทยใส่ได้ได้สน แผ่นดินไทยสยามไทยได้สน พระบรมปฐมอีตนคนยองสดุดีมันปีนี้พาไม่งัด พระธรรมนำพาคนไทยดีลง วงการสร้างหาทกรรมเสริมโซ่ วงการสร้างหาทกรรมเสริมโซ่ งานฝีมืออุตสาหกรรมทั่วโลกแดนไกล พระบาทไทยได้สมสามาเสียงในยุคยังเอียงเมืองบ้านแก้ว สงขลา แนวงามสุแนวเพื่อแท้ บุญญา งามพระเมตตา งามสมมหาองค์ราชินี สง่าสมองค์บรมจอมพระพันปี ขอข้ามาขอน้องนี้ขอพระชนนีทรงพระเจริญ ขอข้าขอน้อมเอากายาทั้งกายวาจี พร้อมยัง พร้อมจักยีเพื่อองค์มหาตา เป็นข้าลองบาอีชั่วนานการไปต่อไป ที่ล้วนคนแล้วลงไม้ พระแม่ไทย ทรงพระ เจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าขบวนเสื่องบังไฟบรรทัดหมู่ที่สองขอพระองค์ทรงพระเจริญ
พบกับในท่าต่อไปครับเป็นเสริงบั้งไฟเชิญเที่ยวเมืองรัตนบุรี เสียงดนตรีโจ๊ะโจ๊ะฮาวฮาวนะครับจากกลองยาวรุ่นจิ๋วลูกพระธรรมหลวง ของวัดโพสีธาตุโดยยาคุณน็อตและจ่าแม็กครับ ให้มูเบิงให้มูข้างหลังเบิงน้ำเด้อครับเด้อช่างภาพท่านช่างภาพขอบพระคุณครับ ข้างหลังเพิ่นว่าบ่ได้เบิง ข้างหลังเพิ่นว่าโอ้ยช่างภาพบังหมดแล้ว ร่มค่ะคุณแม่ร่มร่มสีแดงแดงหุบ หุบยายหุบเออ
พี่น้อง ผู้ถ้วย
โอ้ยมวนแต่เจ้าของขอบคุณครับ
ตัวทุก ตั้งปุ่นแปลงแต่งตกยกย่อต่อตั้ง ผ้ากันซอยสืบสานประเพณีเล่นเก่า ตั้งเอาบุญบังไฟนั่นนั่นส่องสืบสลองศรัทธาพวกพี่น้องบันแกนดอกกาลี นอกบันจีมาโนไม่มาดหมายอภิวาวอนองค์พระโพธิ์ศรีธาตุอาแสงแก้วตระหนาประเพณีเหตุข้องของเมื่อบานลูกหลานได้น้ำห้ เสิร์ฟมานี่แล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ยฟังเสียงฟ้าห้ำห้องก้องไปทั่วเมืองอีสาน
บ่ยานแดดแล้วตัวนี้นั่งล่ำดิ
ไป
หาวครับ
มาถึงแล้วเสียงเซี่ยวเหนือไต่บ้านไหนเตรียมการแห่ พี่น้องเอ๋ยชุมชนหมู่ที่สองมาแล้วปีนี้มาอีกแล้วขบวนฟอนดอกมอนแขน มีนางรำล่างกอดแอนแฟนแฟนจมถามหาจัดขบวนตามมาเป็นทาล่ำบ่มีซ้ำมีทั้งล่ำกับเสื่องมีลำเพลงฟอนผสมใส พี่น้องเอ๋ยมีนางรำหน้าใสๆมารำโชว์ให้พี่น้องได้รับชมนี่แล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
ไม่ต้องขอเสียงก็เสียงดีครับ
พี่น้องเอ๋ยไกลกะไกลแต่บ้านหัวไห้หน้าสวนแต่ว่าว่าจ่าซุ่มหมู่เฮาอย่าในห่างหนีคนแม่นสิอยู่ต่างบ้านว่าจ่านั่นจะต่างกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ลูกหลานขบวนเสื่องบั้งไฟบรรทัดหมู่ที่สองขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
เสียงดีตลอด ขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับขบวนบ้านท่านหมู่สองนะครับโดยท่านผู้ใหญ่บุญส่งพานิชนะครับท่านสบตสุริยาโคตุธา
อ้าวยาวบัดนี้พี่น้องอ้าวขอบพระคุณครับขอบพระคุณคณะกรรมการหมู่บ้านชุมชนพี่น้องชาวบ้านทุกทุกคนโดยท่านบุญส่งพาณิชย์ท่านผู้ใหญ่บ้านและทีมงานผู้ช่วยท่านสุริยาโคตุธาสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่สองไปเย้ เอ้า เสียงกลองยาวดังเพราะๆจากลูกพระธรรมหลวงวัดโพธิ์ศรีธาตุ
นายไปผู้ถอดเสื้อไปใส่นายไปได้ทาเทียมกันแดดมาบ่เนาะ ตอนนี้หลังไหม้แล้วนะครับเข้าร่มแล้ว
โอ้ย ยิ้มหวานๆนะครับจากผู้ถือป้ายขอบคุณผู้ใหญ่บุญส่งครับสุดยอด